สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo นะคะ วันนี้เราจะมากับไอเทม1ไอเทมนะคะ ที่เราจะเอาไปใช้กับ iPad เพื่อใช้ในการตัดงานนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะซองกันดูนะคะ อันนี้เนี่ยเราสั่งมาจากในแอปนะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีขายในไทยนะคะ เป็นของ UGREEN นะคะ อันนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณสัก10 วันได้นะคะ กว่าเขาจะมาถึงนะ ในซองก็จะมีมา2อย่างนะคะ อย่างนี้ เป็นตัวนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบโฆษณาของเขานะคะ อ๋อ เป็นอะแดปเตอร์ fast charge ที่สามารถชาร์จได้ 4 พอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็น UGREEN USB C Multi Function Card Reader นะคะ นี่จะเป็นตัวที่เอาไว้เสียบ Card Reader นะ เป็น USB 2.0 นะคะ USB C to SD slash TF บวก USB 2.0 นะคะ Memory Card Reader ตัวนี้เรากดมาได้ในราคา 265 บาทนะคะ แล้วหลังจากเรากดเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนขึ้นเป็น 275 บาท ขึ้นไปอีก 10 บาท อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรับประกันจากทางเว็บนะคะ ก็จะมีตัวนี้มาอันนึง แล้วก็มี ใบคู่มือนะคะ อันนึง Product เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หัว USB-C เขามีปลอกหุ้มมาให้ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นสายถักนะคะ นี่ เป็นสายถักแบบนี้ ตัวนี้จะใส่เป็นเมม แบบอันเล็กนะคะ แล้วอันนี้จะใส่เป็นเมมแบบเมมอันใหญ่นะคะ แล้วก็จะเสียบเป็น USB ได้ อันนี้เราจะลองใช้ต่อเมาส์ดูนะคะ สีเขาค่อนข้างสวยเลยนะคะ สีออกแบบ space gray ดำๆ ปิดๆหน่อย แล้วก็จะเขียนว่า UGREEN เดี๋ยวมาลองใช้ดูกันนะคะ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะคะ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ เราลองเสียบดูนะคะ นี้จะเป็นหัวแบบ USB-C นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เมาส์ดูก่อนเลยนะคะ เมาส์อันนี้ ถ่านหมดหรือเปล่าเนี่ย
A few moments later.
โอเค โอเคนะคะ ขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม ขึ้นนะ สามารถกดได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะมาลองดู memory กันมั่ง เรามีเป็น memory อันเล็กแบบนี้นะ ชืบ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้เลยนะคะ ว่ามันจะไปเข้าตรงไหน อาจจะอยู่ที่ไฟล์นะคะ จะขึ้นเป็นตัวนี้เข้ามานะคะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ โอเค มีไฟล์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ มีไฟล์ขึ้นมาเยอะมากเลย อันนี้จะเป็น memory ของแม่นะคะ เพราะว่าเรามี memory card อันเดียวก็คืออันที่ใช้อัดอยู่ณตอนนี้นะคะ ลองเข้าคาเมล่าดูซิ รู้สึกว่ามันจะนานมากๆ อะไร ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตัวนี้เป็นสล็อตที่เอาไว้เสียบเมมตัวใหญ่นะคะ ว่าจะเสียบเข้าได้หรือเปล่านะคะ เราจะเอาเมมอันเล็กเนี่ยใส่อันใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะลองพอร์ตเขาดูนะว่าใช้ได้ครบทุกอันหรือเปล่า
A few moments later.
เดี๋ยวเราออกก่อนนะ ตรงนี้นะคะเนี่ยเขาขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ กับอันเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู โอเคค่ะ ขึ้นเหมือนกันเลย อันนี้เป็นเมมของแม่นะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างในการตัดต่อที่เราจะใช้ Memory เนี่ยเข้าแอปของ Luma Fusion นะคะ ในการตัดต่อคลิปของเรา แต่ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายเป็นหน้าจอ iPad ให้ดูนะคะ แต่จะใช้เป็นการบันทึกหน้าจอแทนว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราย้ายมาตัดต่อใน Luma Fusion แล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราตัดใน iMovie ซึ่งมันก็รู้สึกว่ามันต้องใช้หลายแอปมากนะคะ ในการที่จะทำให้จบคลิปนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาสรุปการใช้งานของตัว UGREEN ตัวนี้กันนะคะ ที่เป็น USB-C to Card Reader นะคะ ว่ามีการใช้งานเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราลองเสียบพอร์ตดูแล้วเนี่ยนะคะ เป็นการใช้งานแบบผิวเผินของเรานะ เมื่อกี้ที่เราใช้ไปนะคะ เสียบไปประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะคะ หรือว่าประมาณ 5 นาทีได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีความร้อนแบบร้อนที่เราสัมผัสอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันร้อนเลยนะคะ ทั้งที่เพิ่งเสียบไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะที่เราเจอปัญหานะคะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเราไม่รู้นะคะ ว่าคนอื่นเขาจะเจออะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเสียบไม่เข้าอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเคลมยังไง เพราะว่าน่าจะต้องส่งกลับไปเคลมกับทางแอปนะคะ เขาบอกว่ามีประกัน 1 ปีนะคะ แต่เป็นร้านของทางแอปพลิเคชันนะคะ จากที่เราใช้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะยืดหยุ่นในการใช้งานของเราได้ดีนะคะ เพราะว่าเสียบได้ทั้งเมาส์ เราจะได้ไม่ต้องใช้นิ้วในการถูๆอย่างนี้หน้าจอเนาะ เพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเจ็บนิ้วเหมือนกันในการถูๆในการตัดงานนะคะ เราตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่า เราเนี่ยเคยไปถ่ายงานหรือว่าช่วงนี้นะคะ ขายเสื้ออยู่นะคะ ก็ต้องถ่ายรูปเสื้อเยอะๆนะคะ เวลาที่เราจะเอารูปเสื้อลงเนี่ย เราก็ต้องเอาเมมเนี่ยไปเสียบกับคอมก่อนนะคะ แล้วค่อย ส่งรูปเนี่ยเข้า OneDrive แล้วก็เอามาตัดต่อนะคะ แต่เราซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะเสียบเมม แล้วก็ต่อเข้ากับ iPad แล้วก็เราจะสามารถแต่งรูปได้เลยนะคะ มันก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานของเราได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราคิดว่ามันเป็นไอเทมที่ดีเลยนะคะ ที่สำหรับคนที่ใช้ iPad ที่เป็นตูด USB-C เนี่ย หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนำมาใช้ได้นะคะ ถ้าเราถ่ายรูปจากกล้องที่เป็น Memory หรือว่าจากโทรศัพท์ แล้วเราอยากจะส่งผ่านเร็วๆ หรือว่าเราอยากจะตัดต่อผ่านในตัวการ์ดเขาเลย โดยที่ไม่ต้องนำรูปเนี่ยเข้ามาในเครื่องก่อนนะคะ เป็นการประหยัดพื้นที่เนาะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ย ถ่ายแล้วก็เอามาใส่ใน iPad เลยเหมือนที่เราทำทุกวันนี้นะคะ ก็จะเจอปัญหาว่าความจำเครื่องเนี่ยเต็มเร็วมาก เราไม่รู้นะคะว่าคนอื่นใช้ยังไง แต่เรารู้สึกว่าไอเทมนี้น่าจะเป็นสิ่งที่โอเค เพราะว่าเขามีขนาดเล็กนะคะ เนี่ยประมาณฝ่ามือ เราสามารถที่จะพกไปขึ้นรถได้ด้วยเวลาเราทำงาน เวลาเราไปถ่ายรูปข้างนอก ช่วงระยะเวลาที่นั่งรถเนี่ยก็จะได้ ส่งรูปนะคะ ผ่านเข้าเครื่องเลย แล้วก็แต่งรูปได้เลย ไม่ต้องพกคอมไปด้วยนะคะ เป็นการยืดหยุ่นในการทำงานเรามากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับช่อง Nut Subheyo ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย